สวัสดีจ้า แซ่บอีหลีแซบแฮงๆก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาอ่อมเนื้อใส่มะเขือ มาเบิ่งขั้นตอนกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็ตำพริก กระเทียม ตะไคร้ หอมแดงลงไปก่อน ตำบ่ต้องละเอียดมากเด้อจ้า ตั้งไฟให้ร้อน เสร็จแล้วเราก็เอาไปคั่วเลยจ้า คั่วให้หอมเนาะพี่น้อง ให้รู้สึกว่ามันแห้งนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อมาผัดจนเกือบสุกจ้ะ พอเนื้อเริ่มเกือบสุกแล้ว เราก็จะเติมน้ำล้างครกลงไป ไฟเริ่มเดือด เราก็สิมาปรุงรสกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนัวหนึ่งช้อนชาพี่น้อง คนให้เข้ากัน ตามด้วยมะเขือ มะเขือเราสิแช่น้ำเกลือกันเนาะพี่น้อง เพื่อว่ามันสิได้บ่ดำเนาะ ปิดฝาไว้จะเฮ็ดให้มะเขือบ่ดำแล้วก็สุกเร็วนำเนาะพี่น้อง พอมะเขือสุกแล้วเราก็สิใส่ผักลงไป ใส่ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอม พอน้ำเดือดแล้วก็เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ อ่อมเนื้อเราก็เสร็จแล้วพร้อมตักเสิร์ฟได้เลยจ้า หอมหุยหุย กินกับข้าวเหนียวมีแฮงคือหยังนี่พี่น้อง หรือจะกินกับข้าวสวยก็ได้เด้อ ฝากพี่น้องกดถูกใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ